ราะว่าฉันยังจำได้ดี เราเลิกกันเพราะอะไร อยากจะย้อนเวลาแต่จำไม่ได้คงต้องทำใจ ฉันยังจำทุกเรื่อง
นะครับ สวัสดีกันด้วยนะ อยู่กับพี่ PN DC นะจ๊ะ วันนี้เราจะมาดูมอดเมืองหิมะกันเนาะ มันเป็นเมืองหิมะเราแบบต้นไม้มันก็จะเป็นสีชมพู มันต้นไม้มันเปลี่ยนสีอะ สมมุติถ้าเป็นตอนแบบช่วงใกล้ๆกลางคืนเงี้ย ต้นไม้มันก็จะเปลี่ยนสีไปนะจ๊ะ อะไรวะนะห้าสิบร้อยสามร้อยหกทับ เอ เอ็น ดับเบิลยู หนึ่งศูนย์หก โอ้ย หนึ่งศูนย์หก ชึบ ไม่ได้เหรอวะ เอ เอ็น ดับเบิลยู เอ เอ็น ดับเบิลยู น่าจะไม่ได้นะ โอเค มาเข้าเรื่องกันดีกว่า เดี๋ยวเรามาดูเมืองหิมะกันเนาะ โอ้ไม่ได้เล่นนาน กดไม่ค่อยเป็นเลย เดี๋ยว อันนี้เซิร์ฟอะไรก็ไม่รู้นะครับ ไม่ขอพูดนะครับ อุ้ย รถสำหรับแพทย์ด้วย โอเค รถคันนี้ขึ้นได้ คนในเซิร์ฟก็ประมาณนี้นะครับ ห้าคน ประมาณนั้นแหละ เดี๋ยวเรามาขี่ชมดูเมืองกันเนาะ ต้นไม้มันก็เป็นต้นไม้สีชมพูแบบนี้แหละ โอเค เห็นปะ สวยอยู่นะ ดูถนนเด็ ถนนโคตรสวยอะ แล้วแบบมันเป็นหิมะ เดี๋ยวขี่ไปดูเรื่อยๆแล้วกัน เมืองมันสวยอะ ดูดิ ดูต้นไม้ดิ ส่วนฟอนต์อะไรนี่ไม่เกี่ยวนะครับ ฟอนต์นี่ไปโหลดไปหาดูในช่องเนาะ มันเป็นมอด มอดม่วงอะ มอดควันม่วง อะไรก็ม่วงไปหมด นี่นะ โอ้โห โคตรสวยอะ โอ้โห อย่างกับพระเอกเกาหลีแค่ ดูดิ เดี๋ยวเราไปเอารถเราก่อน สำหรับใครที่ไม่อยากดูก็กอได้นะครับ มันจะมี เดี๋ยวพี่สอนลงอยู่ช่วงท้ายคลิปอะ สอนลงแบบง่ายๆ แล้วเดี๋ยวบอกวิธีลงด้วย มัน มันไม่ยากหรอกเนาะ แต่เซิร์ฟนี้เซิร์ฟอะไรก็ไม่รู้อะ อยู่ๆเข้ามาเล่น เขาบอกว่ามี เอ บี เอส ด้วย เนี่ย มันทำให้ลื่นตานะครับ สำหรับมอด มอดหิมะแบบเนี้ย มันลื่นตาเนาะ ดูดิ เดี๋ยวดู เอฟ บี ไอ เป็นไง ถนนสวย ชึบ เอาละครับ เดี๋ยวพี่จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปเนาะ ก็ให้ไปโหลดกันนะ พอโหลดเสร็จมันจะมาอยู่ในไฟล์เมกานะครับ พอคลิกเข้าไปเนี่ย มันชื่อว่าเมืองหิมะ ให้เราคลิกเข้าไปกดแตกไฟล์นะครับ ตรงนี้ให้ใส่รหัส PN DC นะครับ แล้วก็กดโอเคไป โอเค แล้วมันก็จะโหลดเสร็จ เดี๋ยวรอโหลดเสร็จนะ เดี๋ยวตัดไป โอเค ถ้าเสร็จแล้วมันก็จะได้ไฟล์เมืองหิมะมานะครับ เราคลิกไปหนึ่งรอบนะ กด view แล้วก็กดเข้าไปที่ไฟล์ตรงนี้นะ ให้เราคลิก กดตัวนี้ แล้วก็คลิกทั้งหมดเลยนะครับ select all แล้วก็กดค้างไว้ตรงที่ไหนที่หนึ่งสักที่หนึ่งแล้วกด copy ไปที่ Android Data Rockstar Game ไฟล์ texdb จี ที เอ สาม นี่นะครับ แล้วก็กดวางได้เลย แล้วก็กด apply to all file ก็คือวางทับนะครับ แล้วแค่เรารอแค่นี้นะครับ เป็นอันเสร็จสิ้นนะ เข้าไปในเกมก็จะเล่นได้ปกติเลยนะครับ ไปละฝากกดไลค์กดติดตามไปด้วยนะครับ จุ๊บๆ ตั้งใจเรียนนะน้องๆ